ในนี้นะคะก็จะมีทั้งใบเสร็จของทาง ร้านนะครับ มีใบเสร็จมี 2 ชิ้นนะอ่ะก่อนจะไปดูตัวสินค้านะครับ ทางร้านที่เราสั่งมานะครับ ก็จะมี สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับหมีขอแนะนำของเรานะจะพาทุกคนมาดูในกล่องที่ซื้อมาสั่งมาของถึงวันนี้วันที่อัดคลิปนี้นะครับ ก็ เป็นสินค้าอะไรบ้างนะฮะอันที่จริงก็แกะไปแล้วแหละ <laughs> ในนี้นะคะก็จะมีทั้งใบเสร็จของทาง ร้านนะครับ มีใบเสร็จมี 2 ชิ้นนะอ่ะ ก่อนจะไปดูตัวสินค้านะครับ ทางร้านที่เราสั่งมานะครับ ก็จะมีโบรชัวร์มาให้นะฮะเป็นของ Naturista นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของเซรั่มซึ่งยังไม่ได้สั่งมาเช่นเคยนะครับ ก็สั่งมาไอสิ่งที่มันจะหมดก่อนนั่นแหละเพราะว่าอ่ะแล้วด้านหลังก็จะเป็น line up ทั้งหมดของตระกูล TT นะครับ เป็นตระกูล TT ทั้งหมดเลยนะฮะ มี 10 ตัวด้วยกัน มีทั้งล้างหน้าเอ่ยเช็ดหน้าเอ่ยเช็ดหน้าแบบ เช็ดเครื่องสำอางเซรั่มมาร์คโคลนนะครับ สเปรย์ลดสิว น้ำตบ essence body scrub นะครับ เจลอาบน้ำ แล้วก็มี sleeping mask ด้วย อันนี้คือตระกูล TT ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราก็สั่งมาจริงๆแหละเนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้แกะเลยนะฮะยังไม่ได้แกะเลย ของเพิ่งมาถึงวันนี้จริงๆเห็นกันไหมเนี่ย นี้เดี๋ยวถ้าใครอยากถ้าใครไม่ได้ติดตามคลิปที่เราแนะนำกันไปเมื่อ คลิปแรกๆนะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะเดี๋ยวก่อนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ในส่วนของ Tea Tree นะฮะเจล เป็น Tea Tree Facial Cleanser นะครับเป็นเจลล้างหน้าแล้วก็เป็นตัวเช็ดหน้านะครับเป็นโทนเนอร์เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก่อนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใน description ของ YouTube แล้วก็ใน status ด้านบนนะครับของ Facebook เนาะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่อยากจะไปตามกันนะครับ วันนี้ก็มาเปิดกล่องที่สั่งมาเพิ่มนะครับ สินค้าที่เราประทับจิตประทับใจแล้วก็อันนี้คือกล้องสดแล้วดูหน้ายังไม่ได้แต่งเลย เอาตรงๆนี่คือไม่จกตาคือหน้าจริงๆนะฮะนี่คือเต็มเฟรมมากตอนนี้ ฉันก็รับหน้าตัวเองไม่ได้แล้วก็ส่วนตัวแล้วคือชอบนะครับ ก็เลยเอามาบอกทุกคนว่าอันนี้ใช้จริงๆ แล้วก็อันนี้เป็นขวดที่ 2 แล้ว แล้วซึ่งขวดเนื้ออยู่ได้โคตรนานเลยทุกคน ใครที่แบบว่าอยากซื้อ เจลล้างหน้าราคาดีนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน เผื่อว่าทุกคนแบบอยากจะลองไปใช้ดูคืออย่างที่บอกไปในคลิปครั้งที่แล้วว่าไม่แสบไม่คันไม่แพ้แล้วก็สิวลดลงจริงอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไป ยังไงชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ใครติดตามใน YouTube นะครับก็กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไร ติดตามกันด้วยนะครับในช่องของเราในเพจของเรานะครับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายจ้า